มีพระธรรมสามเล่มในพระคัมภีร์ที่ถูกเรียกว่าวรรณกรรมแห่งปัญญาได้แก่พระธรรมสุภาษิตปัญญาจารย์และโยบ สุภาษิตพระธรรมเล่มแรกแสดงให้เราเห็นว่าพระเจ้านั้นทรงปัญญาและยุติธรรม
ใช่แล้วเราได้เรียนรู้ว่าพระเจ้าได้จัดระเบียบให้โลกนี้ยุติธรรม คนชอบธรรมได้รับรางวัล คนอธรรมถูกลงโทษ พูดอีกอย่างก็คือทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว
แต่แล้วเราก็พบกับปัญญาจารย์ผู้ที่สังเกตเห็นว่าคนทำดีก็ไม่ได้ดีเสมอไป
ใช่แล้วเขาบอกว่าโลกนี้ไม่ได้ยุติธรรมเสมอไป ชีวิตนั้นก็ยากจะเข้าใจ และไม่อาจคาดเดาเหมือนกับควัน
นี่ทำให้คุณสงสัยว่าพระเจ้าทรงปัญญาและยุติธรรมจริงเหรอ
ใช่เลย และนั่นคือคำถามที่พระธรรมโยบวรรณกรรมแห่งปัญญาเล่มสุดท้ายนี้กำลังจะค้นหาคำตอบ
เราเริ่มกันเลยดีกว่า
พระธรรมโยบเริ่มต้นด้วยเรื่องราวประหลาดที่เกิดขึ้นบนสวรรค์ ซึ่งถูกบรรยายราวกับว่าเป็นห้องบัญชาการแห่งสวงสวรรค์ พระเจ้าอยู่ที่นั่นกับสิ่งมีชีวิตบนสวรรค์ที่ถูกเรียกว่าบุตรของพระเจ้า และพวกเขามารวมกันที่นั่นเพื่อรายงานการทำงานของตน
และพระเจ้าก็ชี้ให้พวกเขาดูชายคนหนึ่งที่ชื่อโยบผู้รับใช้ของพระองค์และทรงแสดงให้ดูว่าโยบเป็นคนดีขนาดไหน
จากนั้นหนึ่งในทูตสวรรค์ก็เข้ามา ในภาษาฮิบรูเรียกทูตนี้ว่าซาตาน
ซาตานเหรอใครกัน
อันที่จริงคำนี้เป็นตำแหน่ง ซึ่งแปลตามตัวอักษรได้ว่าผู้ต่อต้าน ท่ามกลางเหล่าทูตสวรรค์ทั้งหมด เขาเป็นเพียงคนเดียวที่กล้าถามพระเจ้าว่า พระองค์ดูแลโลกนี้ยังไง เขากล่าวว่าโยบอาจจะไม่ได้รักพระเจ้าด้วยใจจริงก็ได้ โยบเป็นคนดีก็เพราะพระเจ้าให้รางวัลเขา ถ้าพระเจ้าริบสิ่งดีทั้งหลายที่ให้โยบไป พระองค์ก็จะได้เห็นธาตุแท้ของโยบ
ซาตานคิดว่าโยบแค่รู้ช่องทางหาประโยชน์จากระบบงั้นเหรอ
ใช่แล้ว เป็นไปได้ว่าโยบเชื่อฟังพระเจ้า เพียงเพื่อจะได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการเท่านั้น
พระเจ้าก็เลยตกลงให้มีการทดลองนี้ยอมให้ซาตานทรมานโยบ
โยบสูญเสียทุกคนและทุกสิ่งที่เขารักไป มันเป็นหายนะเลย เราจำได้นะ พระเจ้าเองที่บอกว่าโยบไม่ได้ทำอะไรที่สมควรให้ตนเองต้องเจอเรื่องแบบนี้เลย
สิ่งที่น่าจดจำก็คือเมื่อเผชิญความทนทุกข์เจ็บปวดเช่นนี้โยบยังคงสรรเสริญพระเจ้าอยู่
อย่างน้อยก็ในบทที่หนึ่งและสองแต่ในบทที่สามเราพบว่าจริงๆเขารู้สึกข้างในยังไง เขาระบายออกมาเป็นบทกวีที่เปิดเผยถึงความท้อแท้ของเขา นี่เป็นกวียืดยาวซับซ้อนที่แช่งสาปวันที่เขาเกิดมา
หลังจากนี้เพื่อนบางคนของโยบมาเยี่ยมและพยายามเสนอตัวช่วยเขาทุกคนพูดประมาณว่าโยบเจ้าต้องทำอะไรแย่ๆสักอย่างแน่จนสมควรจะเจออะไรแบบนี้ยังไงก็ตามเรารู้ว่าพระเจ้ายุติธรรมและเรารู้ว่าโลกนี้ก็ถูกจัดระเบียบโดยความยุติธรรมและความเท่าเทียมของพระเจ้าดังนั้นแล้วเจ้าก็จะได้รับในสิ่งที่เจ้าควรจะได้รับ
และ สามสิบสี่ บทต่อจากนั้น โยบกับผองเพื่อนก็โต้ตอบกันไปมาด้วยบทกวีฮิบรูที่ลึกซึ้ง เพื่อนๆของเขาคาดเดาว่าทำไมพระเจ้าจึงส่งความทุกข์ยากเช่นนี้มา และเริ่มจินตนาการถึงรายการบาปที่พวกเขาเชื่อว่าโยบต้องได้ทำลงไปแน่ๆ แต่หลังจากทุกๆข้อกล่าวหา โยบก็ได้ตอบโต้ว่าตนเองบริสุทธิ์
และโยบก็บริสุทธิ์จริง
ใช่ อารมณ์ความรู้สึกของเขาเหวี่ยงขึ้นลงไปมา บางครั้งเขาก็มั่นใจมากๆว่าพระเจ้ายังทรงปัญญาและยุติธรรม
ใช่และบางครั้งเขาก็สงสัยในความดีงามของพระเจ้า
เขายังเคยกล่าวหาพระเจ้าว่าทรงประมาทไม่ยุติธรรมและผิดพลาด ในตอนจบของบทสนทนา โยบจึงเรียกร้องให้พระเจ้ามาอธิบายกับเขาด้วยพระองค์เอง และพระเจ้าก็ทำอย่างนั้น พระองค์มาในรูปแบบของพายุเมฆใหญ่
พระเจ้าไม่ได้ให้คำตอบกับโยบตรงๆ พระองค์ไม่ได้เล่าเรื่องบทสนทนาของพระองค์กับซาตานให้โยบฟัง
ใช่แล้วพระองค์ทำสิ่งที่ต่างไปจากนั้นมาก พระองค์พาโยบไปดูภาพจำลองของจักรวาล พระองค์แสดงให้โยบเห็นว่าโลกนี้ยิ่งใหญ่ขนาดไหน แล้วถามว่าเขาสามารถทำให้โลกดำเนินต่อไปสักวันหนึ่ง หรือแม้กระทั่งเข้าใจโลกนี้ได้หรือไม่ พระองค์แสดงให้โยบเห็นว่าโลกนี้มีรายละเอียดยิบย่อยขนาดไหน มีหลายสิ่งที่เราอาจมองเห็นทุกๆวัน แต่ไม่ได้เข้าใจสิ่งเหล่านั้นเลย แต่พระเจ้าเข้าใจ พระองค์เข้าใจทุกสิ่งอย่างลึกซึ้งพระองค์สนใจในความสวยงามและการดำเนินไปของจักรวาลนี้ ในแบบที่เราไม่อาจจินตนาการถึง แม้กระทั่งในสถานที่ซึ่งเราไม่สามารถมองเห็นได้ก็ตาม
จากนั้นเพื่อจะสรุปเรื่องนี้ พระเจ้าก็แสดงให้โยบเห็นสัตว์มหัศจรรย์สองตัว และเล่าถึงความยิ่งใหญ่ของทั้งสอง
ใช่แล้ว พวกมันอันตรายมาก สัตว์ทั้งสองนี้อาจฆ่าคุณให้ตายได้ทันที โดยที่ไม่ต้องคิดอะไรเลย และพระเจ้าบอกว่าพวกมันไม่ใช่สิ่งชั่วร้ายอันที่จริงพวกมันเป็นส่วนหนึ่งในการทรงสร้างโลกอันสวยงามของพระองค์
แล้วก็จบแค่นั้น นั่นคือคำแก้ต่างของพระเจ้า มันประหลาดมากเลยแบบว่าทั้งหมดนี้หมายความว่ายังไง
ดูเหมือนจะเป็นอย่างนี้คือในมุมมองของโยบแล้วนั้น ดูเหมือนว่าพระเจ้าไม่ยุติธรรม แต่มุมมองของพระเจ้านั้นใหญ่กว่านั้นมาก ใหญ่กว่ายังหาที่สิ้นสุดไม่ได้ พระองค์มีปฏิสัมพันธ์กับจักรวาลอันซับซ้อนทั้งหมดนี้อยู่เสมอ เมื่อพระองค์ตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง และนั่นคือสิ่งที่พระองค์เรียกว่าปัญญาของพระองค์
ดังนั้นการที่โยบขอให้พระเจ้ามาแก้ตัวจึงเป็นเรื่องไร้สาระ
เขาไม่สามารถเข้าใจความซับซ้อนระดับนี้ได้ ไม่ว่าจะอยากเข้าใจขนาดไหนก็ตาม
แล้วทั้งหมดนี้จบลงยังไงอ่ะ
สิ่งนี้ทำให้โยบถ่อมตัวลง เขาไม่รู้ว่าทำไมตนถึงต้องทนทุกข์ แต่เขาก็สามารถดำเนินชีวิตด้วยสันติสุข และด้วยความยำเกรงในองค์พระผู้เป็นเจ้าได้
แต่พระธรรมเล่มนี้ไม่ได้จบลงแค่นี้ เพราะในตอนท้ายพระเจ้าได้รื้อฟื้นคืนสิ่งที่โยบสูญเสียไปให้กับเขาถึงสองเท่า นี่เองก็เป็นสิ่งที่น่าประหลาดใจ แบบว่านี่คือรางวัลอย่างนั้นเหรอ พระเจ้ากำลังบอกว่ายินดีด้วยโยบเจ้าผ่านการทดสอบอย่างนั้นเหรอครับ
ไม่เลย พระธรรมทั้งเล่มนี้แสดงให้เห็นว่าการที่โยบสูญเสียทุกสิ่งนั้นไม่ใช่การลงโทษ และการที่เขาได้ทุกสิ่งกลับมาก็ไม่ใช่รางวัล
แล้วทำไมเขาได้ทุกสิ่งคืนกลับมาล่ะ
ดูเหมือนว่าด้วยพระปัญญาของพระเจ้า พระองค์จึงเลือกจะมอบของขวัญให้กับโยบ ซึ่งเราก็ไม่รู้เหตุผล สิ่งที่เรารู้ก็คือว่าในตอนนี้โยบกลายเป็นคนประเภทที่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าจะร้ายหรือดี เขาก็สามารถวางใจพระปัญญาของพระเจ้าได้
และนั่นคือพระธรรมโยบ รวมทั้งเป็นตอนจบของชุดวรรณกรรมแห่งปัญญา
วรรณกรรมแห่งปัญญาเหล่านี้เป็นพระธรรมที่อัศจรรย์มาก แต่ละเล่มให้มุมมองที่แตกต่างกันออกไปเกี่ยวกับชีวิตที่ดี แต่คุณจำเป็นจะต้องฟังจากทั้งสามเล่มร่วมกัน ในการเรียนรู้ที่จะดำเนินชีวิตด้วยปัญญาและด้วยความยำเกรงองค์พระผู้เป็นเจ้า